สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2564 นะครับสภาพอากาศสิเป็นอย่างไรนะครับสิฮ้อนสิมีฝนบ่เข้ามาติดตามเบิ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับเข้ามาเบิ่ง ภาพ แผนที่อากาศนะครับเราก็จะเห็นว่านะครับ ตัวความกดอากาศสูงนะครับที่เคยปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับได้อ่อนกำลังลงแล้วครับแล้วก็จะมีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับเข้ามาปกคลุมแทนนะครับซึ่งก็จะเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับมีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันได้นะครับ ครับเฮามาเบิ่ง ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่านะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับ มีเมฆปกคลุมหน่อยนะครับซึ่งก็จะเฮ็ดให้ แสงแดดส่องลงมาได้หลายในช่วงบ่ายนี้นะครับก็จะเฮ็ดให้อุณหภูมิ สูงขึ้นได้นะครับ ครับเฮามาเบิ่ง ตัวเรดาร์ตรวจอากาศหรือเรดาร์ตรวจฝนนะครับก็ช่วงนี้นะครับก็ยังบ่ทันได้มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับซึ่งเรดาร์ก็ตรวจบ่พ้อนะครับซึ่งเรดาร์ของสกลนครแล้วก็เรดาร์ของจังหวัดขอนแก่นเองนะครับตรวจบ่พ้อกลุ่มฝนนะครับ ครับ เฮามาเบิ่งนะครับคาดหมายลักษณะอากาศ24 ชั่วโมงนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮานะครับก็ยังคงมี ฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนมากก็เป็นทางด้านตะวันตกของภาคบ่ว่าจะเป็นทางจังหวัดชัยภูมิเลยหรือว่าขอนแก่นทางด้านตะวันตกเองนะครับคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะครับจะอยู่ที่ 22-25 องศาเซลเซียสนะครับ ครับจังหวัดที่คาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดนะครับก็คือจังหวัดชัยภูมิหนองคายแล้วก็จังหวัดนครพนมนะครับ35 องศาเซลเซียสนะครับ ครับ แล้วก็ การคาดหมายสภาวะที่จะมีผลกระทบต่อการสะสมของ PM 2.5 นะครับในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่า 2-3 มื้อ ที่ผ่านมานะครับก็มีฝนตกลงมานะครับก็ยังคงเฮ็ดให้การสะสมของ PM มีหน่อยอยู่นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับฝนหน่อยลงนะครับการสะสมของ PM ก็ เริ่มจะมีการสะสมหลายขึ้นแต่ก็ยังคงยังบ่ทันได้มีผลกระทบ หลายต่อสุขภาพ เท่าใดนะครับ ครับในช่วงนี้นะครับ อุณหภูมิก็เริ่มมีสูงขึ้นแล้วนะครับ ในช่วงกลางวันนะครับก็จะมีอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนได้นะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับเนื่องจากสภาพอากาศ ที่มีการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เพื่อป้องกันการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน